สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
คุณพ่อคุณ
ค่ะลูก
ค่ะลูกคุณครู
แม่ค่ะหนูกับเป็นคุณครูจากสกลอำเภอวารินชำราบนะคะจัดหลักสูตรนะคะ หมอลำนะคะเป็น
อ๋อ
หลักสูตรอาชีพนะคะมื้อนี้ก็อยากจะมาขอองค์ความรู้จากคุณพ่อคุณแม่ค่ะว่าเรื่องอความเป็นมาของหมอลำเป็นจังใดนะคะและประเภทหมอลำมีอีหยังแน่นะคะอยากให้พ่อกับแม่อธิบายให้ลูกให้หลานฟังค่ะ
หมอลำความเป็นมาของหมอลำเป็นมาแต่ยุคใดสมัยใดบ่ต่ำกว่าสองร้อยกว่าปีมา พร้อมกับตั้ง เมืองอุบลที่ พ่อคำผงมาตั้งเพราะว่าพ่อตาเพิ่นมาจากประเทศลาวยุคแรกยุคสมัยแรกนะครับแล้วก็ต่อมาก็ที่มาชัดเจนที่สุดก็คือตอนสงครามโลกครั้งที่สองที่มีหมอลำที่มีชื่อมีเสียงคือหมอลำคูน คูนวงเล็บนั่นแหละ กับหมอลำจอมศรีมันจะเป็นครูมา ต่อมาก็เป็นหมอลำหมอลำวังหมอลำเคนหุดหมอลำแม่บุญเพ่งศิลปินแห่งชาติทั้งสองคนนั้นมาหาคุณแม่ชวีวันพันธุกวีวันดำเนิน กับคุณพ่อทองคำเพ่งดี จะเป็นครูกันมาแล้วก็ ดังเป็นคนอุบล ทีนี้หมอลำนั้นมันมีกี่ประเภทสำคัญเนี่ยหลักๆแล้วเกิดมาได้ยินอยู่เงามันเนี่ยได้ยินอยู่สี่ห้าประเภทประเภทที่หนึ่งหมอลำพื้นหมอลำพื้นคือแล้วแต่สินั่งนั่งอยู่โต๊ะอยู่เตียงก็ได้แต่ว่าคนฟังก็นั่งอยู่ลำพื้นปกติธรรมดานี่หมอลำพื้นคือหมอลำคนเดียวผู้เดียวส่วนมากจะเป็นผู้ชายพอพอนี่เกิดมาท่านอยู่พอไปนั่งฟังอยู่หมอลำพื้นพญาเหลี่ยมเพิ่นสิลำเล่านิทานเรื่อง
ลำผู้เดียว
ลำผู้เดียวเล่านิทานกาลเกตไปใส่ไปหานางมาลีจันทร์ผู้นั้นเป็นตัวพระก็อยู่หันตัวนางก็อยู่หันเล่า ลำเล่าเรื่องไปผู้เดียวนี่คือลำพื้นเป็นทำนองมันมีบ่บัดนี้ทำนองก็มีทำนองลำพื้นก็เป็นอย่างหนึ่งทำนองลำเขาใจลำขอนแก่นสมมุตินี่ล่ะบัดนี้ขอเสนอเตียงตั้งคนมาฟังอย่าเฝ้าหูขน้อยคนบ่โกอัญญาเจ้าอย่าเกาควร อ่าต่อมาเป็นประเภทที่สองในกายพันมาโบราณว่ามันสิมีหมอลำพื้นสิมีแต่ผู้หญิงบ่ผู้ชายบ่มีบ่จ้ะก็เลยแปรพันมาเป็นผู้ชายน้ำมันมาเป็นผู้หญิงน้ำมันเขาเอิ้นว่าหมอลำประเภทที่สองคือหมอลำคู่หมอลำคู่นี่คือหมอลำก่อนหมอลำก่อนคู่หนึ่งกับแช่นเป็นสามคนแปรพันมาเป็นหมอลำก่อนทีนี้หมอลำก่อนนี่มันมีลายลายของลายลำก่อนมันมีอยู่หนึ่ง ลายทางสั้นลายทางสั้นมันสิมีโปซ้ายและโปคู่สองลายทั้งรองรองใหญ่กับรองน้อยสามลายทั้งเตยเตยมีอยู่สี่เตยหนึ่งเตยธรรมดาสองเตยพม่าสามเตยโขงสี่เตยหัวดนตาลทั้งสี่ลายนี้เป็นลายทางเต้ยอยู่ในหมอลำกรหมอลำคู่ลายทางสั้น สั่น โป้ซ้ายโป้คูเป็นอย่างที่ว่าโป้ซ้ายโป้คูโป้ซ้ายนี่คือผู้ชายลำระดับระดับเสียงของผู้ชายจะเล็กกว่าสังเกตหมอลำที่มีแคนสองดวง ทีนี้หมอลำมูอีกประเภทหนึ่งบัดประเภทหมอลำเวียง
หมอไปหมอลำเรื่อง
หมอลำเรื่องต่อก่อนนั่นแหละ
เรื่องตะกอน
มันจะมีทำนองอุบล ทำนองขอนแก่น ทำนองกาฬสินธุ์ประเภทที่สี่เป็นหมอลำผีฟ้าผีแถนนั่นแหละเขาเอิ้นหมอลำพิธีกรรมพิธีกรรมนี่คือความเสื่อของคนสมัยก่อนนี่ส่วนมากเพิ่นสิเสื่อรักษาผู้สาคนคนป่วยนี่แต่เอาหมอลำผีฟ้าไปลำนี่ปั๊บก็สิลุกปององเป็นแงงขึ้นมาโลดเขาเจ้าเสื่อสั่นมีความเชื่อประเภทที่ห้าทีนี้หมอลำชาติพันธุ์หมอลำภูไทยตังหวายสารวันแล้วก็หมอลำ
พญา
พญาหมอลำแถบลุ่มน้ำแม่น้ำโขงนั่นแหละเขาเอิ้น
ลำพญานี่ลำใส่อั่นดนตรี
ดนตรีใส่ได้
แถบมุกดาหารแถบ
นี่แหละแถบแถบเขาเอิ้นหมอลำชาติพันธุ์
อ่า